โอเคครับผมกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ run ไปกับการ์ดเกม summonermaster รุ่น New Era เลยนะครับผมอัปเดตกันกับ deck Hashtag Dragon นะครับผมธาตุลมนั่นเองนะฮะซึ่งมีตัวใหม่มากนะครับผมตัวตรงกลางเลย ซึ่งมีชื่อว่าMusmadus หรอใช่ไหมประมาณนั้นนะครับผมนะกลัวออกเสียงผิด <laughs> นะครับผมโอเคนะครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่าก่อนหน้านี้ครับ list deck ของ Dragon นะครับผม Hashtag Dragon ธาตุลมเนี่ยเราจะผสมพี่ชาวเข้ามานะครับผมแล้วก็บวกดาบนะฮะพี่ชาวมาดาบไม่มาก็ยืนเหงาๆกันไปนะครับผมเนาะก็เป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่ามันแบ่งเป็น2คอนเซปต์นะครับผมสำหรับ ชุดก่อนๆหน้านี้นะครับผมที่ยังไม่มีตัว rare ของชุดเอ็กเซียมานะครับผมแต่พอมีเอ็กเซียมาแล้ว list deck จะปรับเป็นแนวทางไหนได้บ้าง แล้วแต่ละตัวทำหน้าที่ยังไงบ้าง บอกได้เลยครับว่าผมนั่งคิดอยู่พักใหญ่ๆเลยว่าจะเล่นมันประมาณไหนดีทั้งๆที่บอกตามตรงเลยนะ พอคิดออกครับ มันเล่นแค่นี้เลยนะฮะมันเล่นแค่นี้ประมาณนี้ตรงๆคอนเซปต์ดื้อๆของมันเลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย เดี๋ยวเราไปลองดู list deck กันดีกว่าครับผมเนาะว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับผมไปฮะวิว สำหรับตัวแรกครับผมเป็น main หลักของ deck นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ใช่ตัวใหม่ด้วยนั่นก็คือเจ้าเทอรามิสดากอนนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นทั้งตัวแท้งตัว Attack นะครับผมตัวทำเกมบุกตีนะครับผมจะผ่านเจ้าเทล่าหมดเลยนะครับผมเทล่ามิสดากอนนี่คือเป็นซิลค่าไล่4นะครับผมค่าชาย3ดาบ9โล10รวมร่างธาตุลม2ใบนะครับผม ดาบสูงสุดคือ 12 นั่นเองนะครับผมมี ability ที่บอกได้เลยว่าแกล้งธาตุดินสุดๆนะครับผมซิลนี้โจมตีนะครับผม hashtag นะครับผม Knight ธาตุดินนะครับผมซิลนี้จะดาบบวกขึ้น2เป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมก็แล้วก็มี skill ด้วยนะครับผมบอกว่าจ่าย1 MP มี hashtag Dragon ธาตุลมนะครับผมอื่นในสนามของเรานำซิล MP ค่าไล่1นะครับผม1ใบใน defense line ขึ้นมาที่ attack line นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้เทอร่ามิดดากอนนะครับผมไม่ได้จ้องซิลไซส์ใหญ่นะครับผมแต่จะมาจ้องซิลไซส์เล็กนะครับผมใครตัวเล็กค่า cost 1นะครับผมก็จะเจอเจ้าเทอร่ามิดดากอนครับกระตุกขึ้นมานั่นเองนะครับผม ใบถัดไปนะครับผมเป็นใบ buff ที่เรียกว่าผมยืนอยู่ที่ defense line ประจำเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าเทล่านั่นเองนะครับผม ก็ชื่อตรงๆเลยนะครับผมเป็นซิลค่าไล่3ค่าใช้3นะครับผมดาบ9โล่9นะครับผมมีท่ารวมร่างครับผม hashtag Dragon 1ใบนะครับผมดาบ11เลยนะฮะแล้วก็ถ้ารวมร่าง hashtag Dragon บวกธาตุลมดาบ10ตีออเป็น5 MP นะฮะ ability ครับผมบอกว่าเทรามิสดากอนของเรานะครับผมฝ่ายเราเนี่ยดาบบวกขึ้น 1 และบล็อก mystic ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมที่เป็นประเภททาร์ลอตนั่นเองนะครับผมไม่เอา Thunderbolt นะฮะไม่เอา no attacking อะไรประมาณนั้นนะครับผมที่เป็นตระกูลทาร์ลอตนะฮะดูดีมากนะครับผมอย่างรวมไปถึงยินหยางด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็มี skill ครับบอกว่าจ่าย1 MP มีเทรามิดากอนในสนามนะครับฝ่ายเรานำซิล1ใบฝ่ายตรงข้ามไปที่ attack line จากจุดนี้เจ้าเทล่าเนี่ยครับมันไม่ต้องไปยืนที่ attack line ครับมันยืนอยู่ใน defense line ได้เลย ขอแค่ในสนามเนี่ยมีเจ้าเทล่ามิดากอนนั่นเองนะครับผมก็สามารถนำดิวฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ defense line ขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็สังหารได้เลย เพราะฉะนั้นครับผมตัวที่ยืนค้ำข้างหน้าเป็นแทงและก็เป็น fighter นะครับผมเทล่ามิดากอนต้องยืนรวมร่างตัวใหญ่ เตรียมรอบูได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้เจ้าตัวเทล่านะครับผม ยืน defense line นะครับผมใช้ skill จ่าย1นะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับผมจากอยู่ defense line เนาะก็ขึ้นมาที่ attack line ได้เลยนะครับผมจากจุดนี้ก็ให้เทรามิดดากอนตีแบบเพลินๆไปนะครับผมประมาณนั้นฮะ คราวนี้นะครับผมมันมีตัวเก่านะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยว่ามันมีตัว promo ด้วยนะครับผมนั่นก็คือเจ้า นี่เลยนะฮะมันเป็น promo นะครับผมมังกรที่เรียกว่าออกมาตั้งแต่ใบที่ 14 นะครับผมอาเลลูยาใบที่ 14 นะครับผมซึ่งเป็นซิลค่าไล่3ค่าชาย2ดาบ8โล่8มีท่ารวมร่างด้วยกัน2ท่ารวมร่างลมลมเมื่อไหร่ดาบ 12 ผมมองว่ามันเป็นมังกร promo ที่ตัวบึกเบิ่มมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นค่าชาย 2 ด้วยนะฮะซึ่งเวลามันใส่แหวนเมื่อไหร่เนี่ยมันบวกพลัง 2 หน่วยมันเป็นตัว 14 16 18 ได้เลยนะครับผมมี ability บอกว่ามี hashtag Dragon ธาตุลมนะครับผมใบอื่นในสนามเราซิลนี้โจมตีจาก defense line ได้ คือบอกได้เลยครับในกรณีที่เขายังติดแหวนไม่ได้ เขาจะยืนหลบอยู่ที่ defense line ซึ่งถ้ามาพร้อมกับเทรามิดากอนและมีเทราใช้ skill นะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามขึ้นมาแนวหน้าได้นะครับบอกได้เลยว่ามัน kill เด็กง่ายมากนะครับผมมันเก็บเด็กไปเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวแบบไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัว promo เนี่ยครับมันยืนอยู่ที่ defense line เพราะฉะนั้นคนที่จะวิ่งมาตีมันนะครับผมจะต้องผ่านเทอร่ามิสดากอนมาให้ได้เสียก่อนนะครับผมบอกได้เลย แล้วพอทะลุมาได้จริงๆนะครับผมก็ต้องตีเอา Master Heart กระตุกกันสุดๆอะบอกเลยนะครับผมนะฮะ ก็เป็นตัวที่ผมมองว่า มันได้เปรียบในการทำเกมบุกนะครับผมกับตัวใหม่นะครับผมที่เรียกว่าเพิ่งออกมาในชุดเอเคเซียเลย ผมมองว่าเจ้านี่นะครับผมเจ้า Musmadus เนี่ยมันเป็นตัวตีในเวอร์ชั่นที่ผมบอกว่าเป็นเกมรีบนะครับผมคือปกติแล้วตัวที่จะตีนะครับผมก็จะเป็นเทอร่ามิสดากอนนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวมังกรลมนะครับผมที่เป็น promo นะ มันจะทำตีได้แค่ 2 ตัวนะครับผมแต่เจ้า Musmadus นะครับผมเข้ามาเนี่ยมันเป็นตัวตีเพิ่มได้ แต่ผมมองว่ามันเป็นตัวที่แอบสังเวยซะมากกว่านะครับผมมันเป็นซิลค่าไล่3ค่าชาย3ดาบ9โล9ครับมีท่ารวมร่างด้วยกัน 2 ท่ารวมร่างดาบสูงสุดคือดาบแค่ 11 นะครับผมก็คือ hashtag Dragon 1ใบแต่ถ้ารวมร่างลมลมเมื่อไหร่ดาบจะเป็น 10ตีออเป็นจ่าย5 MP นะครับผมมี ability บอกว่า มี hashtag Dragon อื่นมี hashtag Dragon ธาตุลมใบอื่นฝ่ายเราในสนามครับผมซิลนี้โจมตีด้วยท่าโจมตีใดก็ได้ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รวมร่างเราจะยืนแค่พลัง9นะครับผมและมีใบอื่นนะครับผมที่เป็น Dragon hashtag Dragon ธาตุลมเนี่ย2ใบมันสามารถโจมตีด้วยท่า 11 นั่นแหละนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกคือมันตีไปนะครับผมแต่เวลาโดนตีกลับมันเอาค่าพลัง9รับ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแอบเป็นตัวที่เสี่ยงตายสักนิดนึงนะครับผมแต่ถามว่าเกมไวไหมผมมองว่ามันก็เป็นเกมไวนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องรวมร่างเวลาเราเดสมอลเล่ขึ้นมาเนี่ยคือตัวมันจะแบบยังไงอะเวลาเราตุยก็ตุยคนเดียวอะไรประมาณนี้ครับผมเนาะแล้วก็มี ability ด้วยครับผมบอกว่าด้านล่างนะฮะซิลนี้โจมตีซิล MP ค่าได้3นะครับผมซิลนี้จะดาบเป็น12นะครับผมเอ้ยดาบบวก2เป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมคือจากจุดนี้ผมมองว่าอ่ะโอเคมันตีด้วยท่าโจมตีไหนก็ได้นั่นคือดาบสูงสุดก็คือ11แหละนะครับแล้วก็โจมตีซิลที่มี MP ค่าไล่3ซิลนี้ดาบบวก2คือมันก็คือจะเป็นพลัง13ถูกไหมฮะ แต่ปัญหาของเราก็คือมันเก่งเมื่อตอนตีครับแต่มันถูกตีคือไม่มีคน buff พลังให้เขาเลยนะฮะพลังจะเป็นแค่9หน่วยครับถ้าถูกโจมตีนี่คือโดนเด็กแบบรวมร่างตัวกระป๋อตียังตายเลยนะครับผมประมาณนั้นฮะ แต่มันเป็นข้อดีครับตรงที่อะไรรู้ไหม ในเมื่อเจ้า Musmadus มันเป็นตัวล่อนะครับผมฝั่งตรงข้ามต้องยกตัวนะครับผมต้องเอาซิลขึ้นมา kill มันนะครับผมพอ kill มันเสร็จปุ๊บ นะฮะเทอร่ามิดากอนยังอยู่ ถ้าเรามีเทอร่ามิดากอนครับมันก็จะทำงานสู้กับตัวถัดๆไปของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อารมณ์เป็นแบบไกลๆบีบฝั่งตรงข้ามที่แบบว่าอ่ะจะขึ้นมาตี Musmadus ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าไม่ขึ้นมาเจ้า Musmadus ก็จะตีอย่างนั้นอยู่ทุก turn นะครับผมบอกได้เลย แต่ถ้าใครเล่นสายเหนียวแนะนำสาย promo จ้านะครับผมนะฮะเจ้าตัว promo ตีจาก diff line นะครับผมยืนหล่อๆไปนะครับผมคราวนี้นะฮะผมก็จะเป็นมังกรลมอีกตัวที่น่าใช้นะครับผมก็แล้วก็ติดแฮชแท็กฟาเลเซียด้วยนะครับผมนั่นก็คือเจ้า วูดไวเวิร์นั่นเองนะครับผม จากจุดนี้วูดไวเวิร์เนี่ยครับผมต้องบอกเลยว่ามันเป็น dragon ที่ออกมาในชุดแรกๆเลย แล้วก็เป็นซิลค่าไล่2ค่าชาย2นะครับผมรวมร่างนะครับผมสูงสุดก็คือบวกลมๆนะครับผมดาบสูงสุด 12 มี skill บอกว่า interfere ด้วยนะครับผมจ่าย 2 MP มีธาตุลมอื่นในสนามเราดิน 1 ใบนะครับผมค่าโล่ลบลง 3 หน่วยไประยะเวลา2 turn ตระกูล deck ดินไม่ชอบใบนี้ฉุดๆนะครับผมบอกเลย ใครยิ่งใช้โล่ตีนะครับผมเจอวูดไวเบิร์นยืนค้ำนี่ยิ้มเลยนะฮะแล้วก็มี ability บอกมาครับมี ability ต่อท้ายครับบอกว่าซิลนี้โจมตีธาตุดินนะครับผมซิลนี้จะดาบบวก2เป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมบอกได้เลยว่าโครง deck แกล้งธาตุดินสุดๆอ่ะบอกได้เลยนะฮะ แล้วก็จะเป็น dragon ใบสุดท้ายครับผมเรียกว่าเอามาเป็นซิลรองนะครับผมแต่ก็มี ability ที่ใช้ทำเกมเช่นเดียวกันนะครับผม นั่นก็คือน้องคอส MP ค่าไล่1ค่าชาย1ดาบ5โล่6นะครับผมรวมร่างแฮชแท็ก dragon ได้ดาบ8นะครับผมมี ability บอกว่ามีแฮชแท็ก dragon ธาตุลมอื่นในสนามเรานะครับผมซิลนี้เข้ามาในสนามซิลฝ่ายตรงข้าม1ใบ MP ค่าไล่ลบลง1เป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมซึ่งจากจุดนี้พอลบ MP ค่าไล่ใช่ไหมครับสมมติฝั่งตรงข้ามเป็นค่าไล่4เนาะ ลบลงมาก็จะเหลือ3ครับผมเจ้า Musmadus ก็จะตีซิลค่าไล่3แล้วก็จะดาบบวก2นั่นเองครับผมสามารถทะยานพลังขึ้นไปได้นะครับผมอ่ะแต่ประมาณนั้นครับผมคราวนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นตามมาตั้งแต่สายแรกๆนะครับผมที่เอามาลดค่าไล่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ buff พลังให้ชาว ก็จะใส่เจ้าฟาเลเซียนะครับผมอาร์มี่ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นซิลค่าไล่1ค่าชาย1นะครับผมดาบ4โล5ไม่รวมร่างใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมี ability บอกว่าเจ้าชาว The General of Falesia นะครับผมฝ่ายเราดาบบวก1นะครับผมมี 4 ตัวบวกให้ 4 จุดกันไปเลยทีเดียวนะครับผมกินสล็อตพื้นที่สุดๆนะฮะ แล้วก็มี skill ครับบอกว่าจ่าย0 MP นะครับผมพร้อมกับ1 spell นะครับผมซึ่งตอนเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะได้รับ2 spell นะฮะ มีแฮชแท็กฟาเลเซียใบอื่นในสนามเรานะครับผมซิลฝ่ายตรงข้าม1ใบ MP ค่าไล่ลบ1 1 turn นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้กับเจ้า Musmadus ได้เหมือนกันครับผมแต่จากจุดนี้จะต้องมีเงื่อนไขแฮชแท็กฟาเลเซียอยู่ในสนาม ซึ่งตัวที่จะต้องอยู่ในสนามนั่นก็คือเจ้าวูดไวเวอร์นั่นเองนะครับผมถ้าไม่มีวูดไวเวอร์เนี่ยคือฟาเลเซียมันก็จะไม่มีนั่นแหละนะครับผมนะฮะมันก็จะใช้ skill ไม่ได้นะครับผมอ่ะแต่ในกรณีเดียวกันนะครับผมถ้าใครไม่ได้ปั้นนะครับผมตระกูลวูดไวเวอร์นะครับผมไปปั้นเจ้าชาวโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมนี่เลยฮะใบนี้นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าใบนี้เป็น ultra rare นะครับผมอะไรที่เป็น ultra rare นะครับผมเราก็จะรู้กันว่ามันออกยากมากนะครับผมตามสภาพกันไปนะถ้าใครมี ใส่ได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีอย่างที่ผมบอกครับใส่บูทไวเวิร์นเล่นได้ครับผมนะประมาณนั้นฮะซึ่งเจ้าชาวนะครับผม The General of Falesia เป็นซิลค่าไล่3ค่าใช้2ดาบ7โล่8ครับมีท่ารวมร่าง2ท่านะรวมร่างลมๆเมื่อไหร่ดาบ11นะครับผมนะแล้วก็มี ability บอกว่ามีธาตุลมอื่นในสนามเรานะครับผมซิลนี้โจมตีซิลใน defense line ซิลนี้จะดาบบวก2ไปเลยเวลา2 turn คือมันบวกข้าม turn เลยถ้าใช้ ability นี้ติดพลังทอนรวมร่างนะจะเป็น13แล้ว1นะครับผม แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่ามี hashtag Falesia อื่นในสนามเรานะครับผมซิลนี้โจมตีซิลที่มี MP ค่าไล่2ซิลนี้จะดาบพุ่นบวกขึ้นอีก2นะครับผมเป็นเลเวลอีก2 turn นั่นบวกขึ้นไปแล้ว4นะครับผมกลายเป็นว่าพลังยืนพื้น11นะครับผมบวก ability ที่1กลายเป็นบวกเป็น13บวกอันล่างอีกอันนึงก็จะเป็น15นะครับผมและในกรณีเดียวกันถ้าเรามี Falesia Army อยู่ในสนามนะครับผมก็จะชาวก็จะบวกดาบ1หน่วยตามจำนวนของ Falesia Army นั่นเองนะครับผมก็1หน่วยเนาะก็15สูงสุดนะครับผมด้วย ability ตัวเองนะฮะแล้วก็ buff จากเด็ก16 17 18 19นะครับผมอันนี้ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับผมแต่ในกรณีที่เราจะต้องรวมร่างพี่เช้าขึ้นไปนะครับผมบอกได้เลยว่าพี่เช้าก็จะยืนพลังที่11ถ้าได้ตีนะเขาจะได้บวกพลังนะครับผมตรงตามเงื่อนไขนะแต่ถ้าเขาไม่ได้ตีนะครับผมค่าพลังก็จะไม่ได้บวกซึ่งมันจะมีใบบวกนอกจากเจ้าฟาริเซียมี่แล้วเนี่ยมันก็ยังมีดาบพี่เช้าด้วยนะครับผม ซึ่งพี่ชาวนะครับผมของเราเนี่ยมีดาบจำเพาะของเขานะครับผมเป็น Mystic Relic ค่าไล่1เท่านั้นนะครับผมเป็น PS อยู่ในสนามได้ถึง6 turn กันเลยทีเดียวนะครับผมability บอกว่า Mystic นี้เนี่ยบล็อกMystic ประเภททารอตฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือไม่ถูกยิงไม่ถูกทำลายโดยประเภททารอตนั่นเอง ability บอกว่า แฮชแท็กฟาริเซียเราที่ติดนะครับผม Mystic นี้เนี่ยจะดาบบวกขึ้น1นะครับผม แล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าถ้าคนที่ติดเนี่ยเป็นพี่เช้า General Falesia เนี่ยที่ติด Mystic นี้โจมตีด้วยท่าโจมตีใดก็ได้นะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปตีโดยที่เราไม่ได้รวมร่างนะครับผมถึงแม้เราจะตีด้วยท่าโจมตีสูงสุดพลัง11แต่เวลาเข้าสู่ช่วงdefense phase เนาะก็คือแบบเป็นผู้ตั้งรับนะครับผมเราจะถูกตีค่าพลังโดยปกตินะครับผมเราไม่ได้รวมร่างใดๆเพราะฉะนั้นดาบมันเหมือนจะช่วยให้ทำเกมบุกได้นะครับผมให้ล้มตัวใหญ่ได้โดยที่แบบพี่เช้าเนี่ยของเราเนี่ยไม่ต้องไปลองใบลองรวมร่างนั่นเองนะครับผมนะแต่เรียกได้ว่าถ้าตีปุ๊บแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ตุยหรือถ้าเขาตุยไปแล้วเขาปั้นตัวใหม่ขึ้นมาคิวพี่ชาวนะครับผมพี่ชาวเราก็จะเดสมอเร่เอาง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับผมจากจุดนี้ก็เลือกชั่งใจได้เลยถ้าเป็นผมยุคนี้ ในขณะที่ Mystic ก็หายากนะครับผมพี่ชาวก็หายากผมถอดออกหมดเลยนะครับผมจากจุดนี้ผมเล่นเป็นแก๊งฟาริเซียนะครับผมโดยใช้วูดไวเวิร์นเป็นตัวยืนนะครับผมแล้วก็ใช้การลดMP ค่าไล่ผ่าน เจ้าฟาริเซียมี่นะครับผมแล้วก็เจ้ามังกร MP ค่าไล่1นะครับผมนะเอามาลดแล้วก็ใช้เป็นมาซัสนะครับผมตัวใหม่นะครับผมเอาไปวิ่งตีด้วยท่าโจมตีใดก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็โจมตีซิล MP ค่าไล่3นับดาบบวก2คล้ายๆพี่ชาวเลยนะครับผมแค่พลังไม่ได้บวกข้าม turn นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่แบบแอบล่อเป้านะครับผมอย่างที่ผมบอกว่า ถ้ามัสมารัสมันยังยืนอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาต้องส่งขึ้นมาคิวมันนะครับผมถ้าไม่คิวก็จะเจอเจ้าเทอร่ามิสดากอนนะครับผมนะยืนตีลุมทุ้มอยู่อย่างนั้นนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกครับว่า deck มังกรก็เป็น deck ที่ MP ค่าไล่ไม่ได้ถูกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางโครง deck อาจจะต้องพึ่ง hard ในสักช่วงต้นเนาะแต่ถ้ายืนบูได้ concept มาครบบอกได้เลยครับว่ามังกรลมเก่งมากนะครับผมใช้ได้เลยโอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับผมก็คลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูอีกนะครับผมก็ รอติดตามกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
I'm getting better, you getting better. We.